ครับ สวัสดีครับ พี่บอลครับ
อ่า เป็นยังไงบ้าง ตลาดหุ้นไทย bottom ไหม หรือ top เมื่อไหร่ฮะ
ก็ถ้าไม่ท่อมก็
อืม
ก็จะหนักแล้วนะครับนะเลเวลตรงนี้เนี่ยต้องเป็นท่อมเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเอ่อมันมีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นได้เนี่ย มันก็จะกลายเป็น head and shoulder เลย มันจะสวยทันที
ค่ะ
คือกลายว่าจุดเนี้ยถ้าเกิดคุณไม่ฟื้นก็ฟุบอ่ะ
อืม
จากนี้เป็นต้นไปจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยถือว่าเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ที่น่าฟื้นสวยๆเลยเพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันเป็นวันสิ้นสุดอายุไขของซีรีส์ยู
<laughs> อืม
วันสิ้นสุดของอายุไขของซีรีส์ยูภายใต้สภาวะตลาดขาลงเนี่ยมันจะมีความผันผวนที่ค่อนข้างรุนแรงเป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะค่ะ
เราจะเห็นได้จากปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้
อืม
หรือเราจะเห็นได้จากปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเจ็ด อ่าก็จะเป็นแบบนี้ เขียนไหมฮะก็ก็มาเรื่อยๆนะไตรทุกๆไตรมาสสามทุกๆสิ้นไตรมาสสามก็จะมีความผันผวนนะครับทีนี้
ค่ะ
เอาเป็นว่าในแง่เทคนิคเนี่ยถ้าเกิดจุดตรงนี้เราเด้งขึ้นมาได้ก็สัญญาณภาพดี โอกาสเด้งในตรงนี้มีสูงไหมณตอนนี้มีสูงพอสมควรนะครับอ่า อาร์ เอส ไอ อะไรก็ oversold ว่าไปอันนี้ในแง่ทางเทคนิคนะครับแต่ถ้าเรามาดูกันที่ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆเนี่ยเราเอาสถิติมาจับบ้างอ่ะมันจะเป็นยังไงก็พบว่านะครับ
ค่ะ
เอ่อไอการลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราในเดือนกันยายนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ลงเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันห่วยแตกนะฮะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่ามันลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นไปตาม เอ็ม เอส ซี ไอ World Index ที่ก็ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับพี่แต่ถ้าเราไปดู
ค่ะ
ภาพของ เอ็ม เอส ซี ไอ World Index นะครับในการติดลบในเดือนสิงหากับเดือนกันยาเนี่ยถ้าไปเปรียบกับเมื่อปีที่แล้วก็จะพบว่าปีที่แล้วก็ลงหนักแบบนี้แหละสิงหากันยาแต่มันที่น่าสังเกตคือพอตุลาปุ๊บอ่ะมันเด้งหัวโด่เลย
ค่ะ
มันเหมือนได้กินไวอาก้าเลยอ่ะพี่กระตึ้งขึ้นมานะฮะนะครับแล้วก็ไปเช็คสถิติว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลาเราเห็นกันยามันพาพังอ่ะ นะครับเละเทะลงเยอะๆเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยตุลาเนี่ยเราจะมีโอกาสพลิกฟื้นเนี่ยสูงมากทั้งในส่วนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ในส่วนของหุ้นไทย นะครับก็แปลว่าหลายๆอย่างมันเอามาประจวบเหมาะอ่ะมันก็มีโอกาสได้ในเชิงสถิติและก็ในเชิงเทคนิคอันนี้อันนึงนะครับถัดมาถ้าในแง่ของสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปอ่ะมันเป็นยังไง
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญที่กดดันภาพรวมการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงตอนนี้มันก็มีเรื่องของดอลลาร์แล้วก็
ค่ะ
bond yield ทีนี้เนี่ยดอลลาร์ที่มันแข็งค่าขึ้นมาส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามาจากเรื่องของปัญหาเรื่องของเครดิตนะผมเคยบอกแล้วว่าอเมริกามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเฟดอีกแล้วมันเป็นปัญหาเรื่องของ credit crunch มันเป็นปัญหาเรื่องของ มันมีปัญหาภาคการเงินนะพี่เครดิตในภาคการเงินเกิดขึ้นไม่งั้น bond yield มันไม่พุ่งอย่างนี้หรอกเราเคยพูดกันไปแล้วเมื่อตั้งแต่สองสามอาทิตย์ที่แล้วก่อนที่ผมจะติดภารกิจไปต่างจังหวัดติดสอบบ้านก็เลยไม่ได้บอกรายการพี่ม่อนแต่เราบอกแล้วว่ามันไม่ดีแล้วมันน่า
อือ ๆ อืม
put มาโดยตลอดเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเครดิตอยู่ ทีนี้เนี่ยมันปัญหาเรื่องเครดิตตรงนี้เนี่ยมันลากยาวขึ้นมาจนทำให้ bond yield อ่ะมันพุ่งขึ้น มันเป็นสภาวะ net sell off ที่ค่อนข้างรุนแรงเขียนนะครับ พอ debt sell off รุนแรงปุ๊บเงินมันไปไหนเงินมันไม่กลับเข้าหุ้นเพราะว่าหุ้นมันก็ไม่โอมันก็ไปเข้าไปอยู่ในพวก
ค่ะ
money market พอเข้าไปอยู่ใน money market มากๆดอลลาร์ก็แข็ง ตรงเนี้ยมันก็เลยคล้ายๆกับสภาวะคล้ายๆกับเมื่อปีที่แล้วแต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดจุดเปลี่ยนในระยะสั้นไหมผมคิดว่ามันมาถึงจุดที่มันมีโอกาสเกิดจุดเปลี่ยนละนะครับคือ bond yield อ่ะมัน peak ขึ้นมาค่อนข้างเร็วและแรงใน สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเวลาเราเจออะไรที่มันวิ่งขึ้นมาเร็วและแรงอ่ะมันมักจะเป็นกึ่งๆตอนปลายของรอบนั้นๆนะครับฉะนั้น bond yield ตอนนี้อาจจะเริ่มเห็นการ short covering เกิดขึ้นนะครับนะครับ cover short จะเกิดขึ้นกับ bond yield พอ cover short เกิดขึ้นกับ bond yield ปุ๊บเราจะเห็นได้ว่าดอลลาร์เมื่อคืนเนี่ยเลยเริ่มโดนละ นะครับดอลลาร์เริ่มโดนเช่นเดียวกับบาทไทยบาทไทยเนี่ยตอนแรกเมื่อวานเราตกอกตกใจจะไป
ค่ะ
สามสิบหกจุดแปด อยู่แล้วแล้วก็เริ่มคว่ำลงมาบ้างบาทไทยมันจะมีเงื่อนไขอยู่สองอย่างนะครับก็คือหนึ่งตัวดอลลาร์เอง
อาใช่ๆ ๆ
ถ้าดอลลาร์เริ่มคว่ำบาทไทยมันก็ลดแรงกดดันกับอีกเรื่องนึงอ่ะบาทอ่ะมันเรามีปัญหาเฉพาะตัวคือตลาดเกิดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายการคลังโดยเฉพาะเรื่องของ Digital Wallet มันจะทำให้สถานะด้านการคลังเรามีปัญหานะครับตรงนี้เนี่ย
อืม
เป็นตัวแปรสำคัญอีกเรื่องนึงซึ่งผมคิดว่าภายในตุลาคมหรือพฤศจิกายนเนี่ยรัฐบาลจะออกมาชี้แจงว่าแหล่งที่มาของเงินในการทำ Digital Wallet จะมาจากไหนและจะใช้ไปทางไหนผลของมันคือจะได้อะไรออกมานะครับเมื่อชี้แจงได้มาเราจะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อเขาก็จะกู้มาจากธนาคารรัฐนะส่วนหนึ่งก็จะไปตัดจากงบประมาณบางส่วนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะกู้มานะฮะในการออกพันธบัตรซึ่งก็จะเป็นภาระเรื่องของหนี้สาธารณะเกิดขึ้นแต่มันจะไม่เยอะ
ค่ะ อืม
นะครับบวกกับ จี ดี พี มันจะต้องขยายตัวจะเป็นเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเนี่ยมันก็ทำให้หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อ่ะไม่ได้ขยับขึ้นมากพอมาชี้แจงเท่านี้ปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าบาทก็จะแข็งด้วยตัวมัน บวกกับดอลลาร์อาจจะต้องมีเหี่ยวลงมาด้วยตัวมันเองอยู่แล้วบ้างบาทก็จะแข็งได้อย่างค่อนข้างมีเสถียรนิดนึงในเดือนหน้า
ค่ะ
การจะกลับลงไป
ค่ะ
สามสิบห้าจุดห้า ดูไม่ดูดูไม่ยากนะครับฉะนั้น
อืม
นะครับในเดือนตุลาผมเลยค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะชิวหาสบายอุรานะครับก็คือหุ้นฟื้น
<chuckles>
ภาพ Head and Shoulder กลับมาแล้วก็หุ้นจะเริ่มฟื้นแล้วก็บวกกับอะไรหลายๆอย่างก็คือ quarter สี่อ่ะมันจะเป็น quarter สี่ไงพี่ประเด็น
ค่ะ อื
quarter สี่อ่ะเราจะเริ่มปรับสภาพได้แล้วเพื่อตอบรับกับเรื่องของปีหน้าปีหน้าเราจะเริ่มได้เห็นว่าการรายงานการประชุมกนง.มันมีข้อดีข้อหนึ่งก็คือแบงก์ชาติเนี่ยเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันในการปรับ
ม
จี ดี พี growth ปีหน้าขึ้นมาเป็น สี่จุดสี่ ก่อนหน้านี้มีใครอ่ะมีสำนักเศรษฐกิจไหนอ่ะที่กล้าเอา จี ดี พี เกินสี่บ้างยังไม่มีแต่พอแบงก์ชาติปรับเป็น
ค่ะ
สี่จุดสี่ ปุ๊บคราวนี้ทุกคนเนี่ยก็กล้าปรับตามหรืออาจจะกล้าปรับมากกว่านะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่า
อือฮึ
ห้าแสนห้าหมื่น ล้านที่เทลงมามันจะต้องกระตุ้น จี ดี พี ได้เยอะแน่ๆฉะนั้นมันก็จะประเทศไทยก็อาจจะเป็นแค่ประเทศเดียวหรือเป็นแค่หนึ่งในประเทศไม่กี่ประเทศที่ปีหน้าจะมี จี ดี พี ที่ดีกว่าปีนี้ ประเทศอื่นๆส่วนใหญ่แล้วหรือ
ค่ะ
จี ดี พี ของโลกอะครับปีหน้า จี ดี พี มันเติบโตต่ำกว่าปีนี้ นะครับ
อืม
ก็ ไทยแลนด์เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสพลิกฟื้นขึ้นมาได้นะครับในช่วง quarter สี่หรืออาจจะไม่ถึงพลิกฟื้นนะพี่แต่มันจะหยุดลงอ่ะมันจะต้องทำเป็น head and shoulder บ้างแหละแล้วก็ปีหน้าไปลุ้นไปลุ้นฟื้นเอาดีๆนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นไทยก็อยู่ในจุดที่น่าสนใจน่ามองในตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเช่นเดียวกันใน
ค่ะ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอ่ะครับ มันก็ลงมาที่แนวรับพอดีพอดีเลยเมื่อเมื่อวันก่อนนะมันเป็นแนว up trend line นะครับแล้วก็เริ่มเด้งละจังหวะนี้เนี่ยผมว่าอย่างน้อยๆก็เด้งได้อีกสักวันสองวันนะหรือไปถึงอาทิตย์หน้าและที่สำคัญเนี่ยเดือนตุลาคมมันก็จะมักเป็นเดือนที่ดีของ
ค่ะ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รวมไปถึง Apple ด้วย ผมคิดว่าการเปิด long call คือผมว่าปิด put ไปแล้วพี่ตั้งแต่เมื่อวันพุธ วันพุธก็ปิด put ไปลงมันอุตส่าห์ลงมาตั้งเยอะนะฮะเราก็ได้เวลากลับมาเป็น
ค่ะอือ อือฮึ
long call นะครับในตัว เอ็น ดี เอ็กซ์ เอส พี เอ็กซ์ นะครับ สี่สิบเอ็ด ซี นะฮะเอ่อ หนึ่งสอง เอ หรือจะ หนึ่งสอง บี ก็แล้วแต่เลยนะฮะแต่ว่าเน้นไปที่หน้า call ได้นะครับส่วนหุ้นไทย
ค่ะ
ผมว่ามันมาถึงจุดที่น่าเด้งอ่ะ แล้วเราจะเอาหุ้นไหนดีล่ะเป็นผมผมเอาแบงก์อ่ะพี่เพราะว่าแบงก์กรุงเทพนำร่องแล้วปรับดอกเบี้ยขึ้นตามแล้วตอนก่อนหน้านี้เขาคิดกันว่าแบงก์อาจจะไม่จำเป็นต้องปรับดอกเบี้ยขึ้นตามกนง.นะครับ แต่รอบนี้เขาปรับขยับเพิ่มขึ้นก็แปลว่านิมมันก็ต้องขยายตัวอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะ แต่ว่านิมมันก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ดีอ่ะเพราะว่าเขาขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากน้อยกว่าเงินกู้ นะครับหุ้นแบงก์มันก็ต้องมีงบดีต่อเนื่องอยู่แล้วเพราะเขาคงไม่ตั้งสำรองมากไปกว่านี้อีกแล้วนะครับในขณะเดียวกันน่ะ spread แล้วก็รายได้มันดีขึ้นจากนิมใช่ไหมนะผมก็คิดว่า หุ้นแบงก์ณเลเวลเนี้ยน่าเอาต่ำดีมันชั่วร้ายดีนะครับก็เอาใครดีอ่ะก็เอา
<laughs>
เอส ซี บี เอา วี บี แอล เอา เค ทีบี
อืม
นะครับก็เล่นได้นะครับดูสวยๆเลยนะครับอ่าตัวใหญ่ไปนี่คือแบงค์นะฮะอีกอันนึงก็คือผมคิดว่า
ตัวใหญ่ อืม ค่ะ ค่ะ
defensive อะน่าสนใจตอนนี้ถ้าเกิดคุณกลัวอะไรบางอย่าง ผมคิดว่ามี defensive ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือกลุ่มโรงพยาบาล
ค่ะ
บี ซี เอช เราเคยแนะนำให้เล่นไปแล้วนะครับผมมองว่าตัวหนึ่งที่กำลังแอบๆมาเงียบๆนะฮะคือ ซี เอช จี นะครับมันน่าเอานะครับเพราะว่าก็เป็นไปตามกระแสนิคมด้วยนะครับอ่า
อืม
ซี เอช จี เขาก็มีทำเลอยู่ที่บริเวณนิคมทั้งต่างๆทั้งชลบุรีนะครับทั้งฉะเชิงเทราทั้งปราจีนบุรีนะครับอ่าก็ ซี เอช จี แล้วสุดท้ายเลยนะครับบำรุงราษฎร์นะน่าจะเป็น top pick ในวันนี้งบมันอาจจะน่าจะออกมาดีมากๆนะครับอีก quarter หนึ่งสำหรับไตรมาสสามผมก็เก็บบำรุงราษฎร์ได้นะครับก็อาจจะแพงหน่อย
ค่ะ อืม
แต่เล่นได้ไงนะครับก็
ค่ะ ค่ะเทรด
สรุปแล้วเนี่ยแบงก์กับโรงพยาบาลก็เป็นอันนึงที่ น่าเอาไว้ก่อนในตอนนี้ นะครับคือแบงก์ก็
เก็บเนาะอืม
เก็บเพราะว่ามันถูกส่วนโรงพยาบาลถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่มั่นใจสถานการณ์ว่ามันอาจจะลงได้อีกมันก็มีทางเลือกไม่เยอะไงพี่ทางออกก็เอาเอาโรงพยาบาลไว้ก่อน defensive นะครับ
ค่ะอืม อ่า ก็
ส่วนฟิวเจอร์
สอง segment อ่า ว่า <laughs> ใช่ไหมคะ
อ่าส่วนฟิวเจอร์ตอนนี้ยังไม่อยากทำอะไรนะฮะ
ค่ะ
ยังยังไม่มั่นใจ คือคือคิดว่าหุ้นมันจะขึ้นก็จริงนะ แต่ไม่กล้ากลัวเจ๊งนะฮะรอก่อนรอก่อนขอให้มันเกิดเป็น
อืม ค่ะอืม
head and shoulder ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ ค่ะ รอรูป pattern ก่อนเนาะได้
ครับพี่
ได้ค่ะพี่ปิง อ่า แล้วทองคำเป็นไงอ่ะหล่นกระจุยกระจายตอนนี้ทองคำ
ครับ ครับ ทองคำทองทองคำอ่ะภายใต้สถานการณ์นี้จริงๆแล้วมันไม่ดีกับทองเลยนะพี่ เพราะว่าดอลลาร์แข็งทองลงดอลลาร์อ่อนทองขึ้นใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็อันหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยภายใต้
อืม
bond yield ที่พุ่งขึ้นเป็นแบบเนี้ยดอกเบี้ยเป็นแบบนี้คุณเอาฝากแบงก์ดีกว่าไหมอ่ะใช่ป่ะเพราะว่า
อ๋อ
ทองมันก็จะเสียเปรียบเนื่องจากว่าทองมันไม่ได้มีดอกเบี้ยอะไรทีนี้นะครับ ทองอ่ะมันจะปิทองอ่ะมันจะน่าเก็บก็ต่อเมื่อหนึ่งนะครับ มันมันมีความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อสูง อันนี้อันแรก อันที่สองก็คือมีความเสี่ยงเรื่องของ geopolitics สูงนะครับ อันที่สามก็คือมีความเสี่ยงเรื่องของพวก financial crisis หรือ crisis ต่างๆ มากมายนะครับ
อืม
ทั้งเนี้ยถ้าเกิดเราจะสังเกตได้เลยว่า รอบนี้ทองมันลงนะครับ โดยที่เรามีความกลัวว่าเฮ้ยมันอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของระบบเครดิตนะ อาจจะเกิดเป็น financial crisis นะ แต่ทองกลับลงเนี่ย
ค่ะ
ผมเลยมองว่าโอกาสในการเกิด
อืม
financial crisis ตอนนี้มันเลยยังไม่มาก คือถ้ามันดอลลาร์แข็ง
ค่ะ
bond yield พุ่ง แล้วทองทะลึ่งขึ้นเนี่ย อันนี้น่ากลัวมากแปลว่า crisis กำลังรอเราอยู่
อืมอ๋อ
แต่ตอนนี้ทองมันลงอ่าทั้งทั้งที่ดอลลาร์แข็งแล้วก็ bond yield พุ่งมันก็เป็นอ่ะมันอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติที่ทองมันจะต้องลงใช่ไหมก็แปลว่า
Crisis ก็ไม่น่าเกิด อืม ค่ะ
ตลาดอะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับ crisis หรืออาจจะมองไม่เห็น sign crisis อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ผมก็เลยคิดว่าหุ้นเนี่ยมันเลยมีสิทธิ์กลับมาได้นะครับ แล้วทองก็ยังไม่น่าสนใจนะยกเว้นนะครับ ตัว bond yield มันเริ่มปรับสมดุลได้ ดอลลาร์เริ่มปรับสมดุลได้เราก็เก็บทองได้อีกครั้งนะครับ
อืม อ่ะ ก็เขาเรียกว่ามันก็ อ่า ตามแต่ละสินทรัพย์แต่ละช่วงแต่ละสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้สิ่งแวดล้อมทองไม่น่าสนใจนั่นเองเนาะ
ครับ
อืม ได้ค่ะพี่ปิง
ครับ
อ่ะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ พี่ม่อนครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ของคุณปิงก็สรุปนะคะ นักลงทุนเรื่องราวของหุ้นในไตรมาสที่สี่จะดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของหุ้นแบงก์ อ่า ก็สามารถซื้อได้เลยในเรื่องราวของการลงทุนนั่นเองนะคะ บี บี แอล เอส ซี บี เค ที บี นะคะ แล้วก็หุ้นเก็งกำไร เอ่อ บำรุงราษฎร์ ซี เอส นะ แล้วก็หุ้นที่นักลงทุน เอ่อ เราติดตาม Defensive นั่นเองนะคะ กลุ่มโรงพยาบาลค่ะ